เที่ยงของเฮาหนีเปเพเบดเ,เห็นมากมันแล้ว ก็สบายดีเมื่อสุขสุขคนเราเขาซูสองเตื้อยสำหรับตนอ,อนซามีนี้ขอกระขึ้นให้นะขึ้นให้ถือไก่ตินพูเนาะแต่จุดประสงค์หามาเมื่อนี้กบเฮาสีมาตัดเอาไม้ก็คือไม่ที่มันแห้งแล้วเนาะไม่ที่เฮาจะตีมีตีผ้าเพราะว่าช่วงนี้นี่ไก่สีฮอดแล้วเฮาสีทางให้เฮาต้องได ตีมีตีพากนกนสิทางให้แล้มีแต่เฮาซีไปซอกเบิ้งวาไม่ตัวใดที่เขาเคยเฮ็ดเคยเอาเวลาเขาตีมีตีผาแต่เขาก็บ่บู้ว่าซื้อไม้นี่ซื้อ,อยังมีแต่เขาจะเลือกเอาไม้ตัวนั้นเนเวลาเขาเผามีดเผาผาห,หรือว่าเล็กเวกนี่ มันอันนั้นเล็กที่เขาเผ้าเนี่มันแดงไว้เนะถาว่าเขาเอาแบบไม่ธรรมดาเนี่เขาว่าพื้ใหญ่เขาว่าเขาใส่บได้ป้าพี่น้องเอ้ยเที่ยงของเฮานี่เพเบิดว่าลมพัดแฮง เทียงของเฮานี่เบื้องนี้นี่ยังดีเนาะแต่เบื้องนั่นนี่มันเปเพเบิดหญ้าคาที่เฮามุงไว้ก็มันออกหมดแล้วเพราะว่าลมพัดนี่แฮงอยู่ภายของเฮา สีปเบิ้งเถวกลางให้นะ่ะถ้าว่าบนไดมีเหาก็ตัดเอาอันนี้ก็บแม่นแล้วแต่ว่ามันใหญ่ควรของเฮาบะมีตัดเอาบะได้ตรงนี้แต่ว่าเฮามาหลายคนเ,นเหาสิตัดเอาแต่เฮามาคนเดียวนี่ยเขาตัดบะไว้ อาสีไปเบื้องตามแคมอันนี้เละเอาไปเบื้องตามแคมไฮ แต่ว่าตัวนี้มันน้อยถ้ามีควรเนี่ยเขาจะเอาตัวใหญ่มันดีกว่าเวลาเขาจูดมันมีทานก่อนใหญ่ๆ ไม่เท้ตาตัดตะนีเนื้อมันแข้งขนาดเนาะเวลาเทาตัดแบบนี้นี่มันบระยักขั้ว พอดีเขาตัดเอากับซำเต็มกระผ้าของเฮามีแต่หัาเสียดเลย เอางัดพื้นของเ้ากันแล้วเดี๋ยวตาไปในเฮาเส่ไปปลูกมะอ,อึมะแตงเพราะว่าเฮาได้เอามาแนวพันเฮาเส่ไปเบิ้องยะซูบเฮาปลูกไว้ นี่และแนวพันธุ์ทอมมักอึมังมักน้ํา เราไปซอกเบื้องมกบวบแถวกลางไฮเราเห็นมากมันแล้ว เขาเก็บพักกัแล้วเขาได้แต่สมนีมากมันมีลายแต่ว่ายังน้อยๆเขาก็บเก็บเก็บเอาตัวใดใหญ่เขาก็เก็บเอาตัวนั้น เอาสิกองไว้อยู่นี่แหละเขาว่าอยู่นี่นี่ไก่ห้วยเมื่อเวลาเขาจูดเนี่ยเขาไปตักน้ำก็บสบายเขาว่าเขากองไว้บอนมันมีน้ำมันยากไก่ห่วยแบบนี้นี่สบายบัดเขาจูดเนี่ยมัน ออกทานแล้วเนี่ยเขาก็เอานามมะฮอดตอนนี้เขาก็มางหอดบ้านแล้วนะมีแต่เขาสิเฮดอาหารเทียงกินนี่แหละผักที่เขาเก็บบุงกี้เขาสิมาเฮดอาหาร ซีนแหนะ้งในเฮาใส่ก่อนลูแเอาให้สดโล่องเอาจะเนื่อยหน่อยไข่ไก่ที่มันบ่แตกตัวอื่นในไตกเบิดเลือตัวนี้มันบ่แตกก็เ,เลย เอามาเห็นาหารซัะิแทกมันแล้วแบบนี้มันจึงบอ่อแตกบอ่อกลูกของมัน ส้มกับผักกาดเพราะว่าไข่มันน้อย เบาหยับนี่ทอดไข่ไข่กัได้แต่นว่หนึ่งพอแล้วไข่รบราณต้องใส่น้ำมันลายพอสำพอดี มอนี่นี่เขาบกกาจับมันห้อนแห้งเพราะว่าบอลจับนี่มันหนาเกินไป ของกินมีสํานีเขาต้องแบ่งให้พ่อกับแม่เพราะว่าพ่อกับแม่นี่อันนั้นยังโอทันมากแต่ให้เขาขึ้นให้ใกล้บ้านนี่แหละแบ่งครึ่งเลยส่วนให้เบายุบเนี่เขาจะบาแบ่งเพราะว่าเพิ่นกับเขาปลาเพิ่นได้เอาเข่าไปแล้วมีน้อยกับแบ่งกันกินน้อยสันีแกงคือการตักใส่ถ้วย สำนีละเฮาแบ่งให้พอกับแม่ว่าพอกับแม่กับเลี้ยงอาหารการกินเขากินบุลายปันไดให้เฮาเตอนเที่ยงวันนี้กัมีแตสองคนเบาหยับกับ่อเน้องก,กินขา้าวว่าพ่อแม่กันยังมาทันมานเบาโยบกับออกไปหากินคือกันเอามาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้อกันมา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  กินข้าเที่ยง Oh,